สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณศยดาโหสกุลนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการจัดกระเป๋าไปค่ายที่เขาชนไก่ค่ะ ของทั้งปี 2 ปี 3 ทั้งชายและหญิงนะคะ ชุดที่เราจะใส่ตลอดการฝึกนะคะ ก็จะเป็นชุดฝึกเต็มตัวแบบนี้ค่ะ รายการแรกนะคะก็จะเป็นชุดฝึกค่ะ ชุดฝึกนะคะก็จะมีชุดที่ใส่อยู่นะคะ ชุดแรกแล้วก็เตรียมไปอีก1ชุดค่ะ ก็จะมีเสื้อนอกกับกางเกงนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเสื้อยืดซับในสีเขียวค่ะ สำหรับปี 2 นะคะจะเตรียมไปทั้งหมด 3 ตัวค่ะ และปี 3 นะคะจะเตรียมไปทั้งหมด 4 ตัวค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเครื่องสนามค่ะ เครื่องสนามนะคะจะประกอบไปด้วย 3 อย่างนะคะ ก็คือจะมี 1 กระติกน้ำค่ะ 2 นะคะ เข็มขัดสนามค่ะ และ 3 นะคะ สายโยงค่ะ กระติกน้ำนะคะก็จะประกอบไปด้วย 1 ตัวล็อกค่ะ 2 นะคะ กระติกน้ำค่ะ และ 3 หม้อสนามค่ะ หม้อสนามนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมี ด้ามจับนะคะ หม้อสนามนะคะ เอาไว้สำหรับพี่ๆปี 3 นะคะ ที่ต้องทำอาหารค่ะ หรือว่าเอาไว้เป็นขันอาบน้ำก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เข็มขัดสนามค่ะ วิธีการปรับนะคะ ก็ ดึงตัวตะขอนะคะ ไปใส่ในรูค่ะ ตามขนาดของเอวเรานะคะ แล้วก็2ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวล็อกค่ะ จะปรับด้านเดียวนะคะ หรือว่าปรับ2ด้านก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่เอาไว้ที่เอวค่ะ วิธีการประกอบเข็มขัดสนามและกระติกน้ำเข้าด้วยกันนะคะ ก็จะต้องดึงตัวล็อกค่ะออกนะคะ และนำสายเข็มขัดนะคะ เกี่ยวเข้าไปค่ะ ต่อไปนะคะก็ล็อกลงมาค่ะ ก็จะได้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการประกอบสายโยงเข้ากับเข็มขัดสนามนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เรานะคะต้องใส่เข็มขัดสนามไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนะคะนำสายโยงนะคะคล้องคอค่ะ นี่นะคะจะเป็นตะขอค่ะ เอาไว้เกี่ยวนะคะที่รูตรงเข็มขัดสนามค่ะ แล้วก็ดันออกเพื่อล็อกนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ถอดเข็มขัดสนามออกค่ะ การติดสายโยงด้านหลังนะคะ ก็จะติดเอาไว้บริเวณกลางหลังค่ะ โดยเว้นรูเอาไว้1รูนะคะ เท่านี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการใส่นะคะ ก็จะใส่คล้ายๆกับลักษณะการสวมเสื้อค่ะ แล้วก็ปรับให้กระชับนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเครื่องอาบน้ำค่ะ เครื่องอาบน้ำนะคะ ประกอบไปด้วย สบู่ แชมพู ยาสีฟัน แปรงสีฟันนะคะ โฟมล้างหน้านะคะ แล้วก็สามารถนำครีมกันแดดไปด้วยได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ำยาซักผ้าค่ะ แนะนำให้เป็นแบบน้ำนะคะ เพราะว่าง่ายต่อการพกพาและใช้งานค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นผ้าขนหนูนะคะ หรือว่าผ้าขาวม้าก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเครื่องนอนค่ะ เครื่องนอนนะคะ ประกอบไปด้วยถุงนอนค่ะ ถุงนอนนะคะจะสามารถใช้สีเขียว สีเขียวลายพราง สีน้ำเงินกรมท่า หรือว่าสีดำก็ได้ค่ะ ไม่สามารถใช้ถุงนอนแบบแฟชั่นได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นผ้ายางปูนอนนะคะ หรือว่าเสื่อพับก็ได้ค่ะ โดยผู้ชายนะคะจะนอนเต็นท์สนาม1คนนะคะ โดยทางเขาชนไก่นะคะ จะมีเตรียมไว้ให้ค่ะ ส่วนผู้หญิงนะคะจะนอนโรงนอนค่ะ ผ้ายางปูนอนนะคะ จะเอาไว้ปูนะคะ เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกที่พื้นนะคะ หรือว่าป้องกันแมลงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกางเกงขาสั้นค่ะ กางเกงขาสั้นนะคะ เอาไว้ใส่อาบน้ำค่ะ แนะนำให้นำไป2ตัวนะคะ และกางเกงวอร์มขายาวค่ะ แนะนำให้เป็นของโรงเรียนนะคะ เอาไว้ใส่นอนค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นชุดชั้นในค่ะ ก็สำหรับปี 2 นะคะ แนะนำให้เตรียมไปทั้งหมด 3 ชุดค่ะ และปี 3 เตรียมไปทั้งหมด 4 ชุดค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรองเท้าแตะค่ะ เอาไว้ใส่สำหรับอาบน้ำนะคะ และถุงเท้าแบบหนาค่ะ ขอเป็นสีดำ สีน้ำเงินกรมท่า หรือว่าสีเขียวก็ได้ค่ะ นำไปทั้งหมดนะคะ ปี 2 3 คู่ ปี 3 4 คู่ค่ะ ที่แนะนำให้เป็นถุงเท้าหนานะคะ เพื่อป้องกันรองเท้ากัดค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นช้อนค่ะ แนะนำให้เป็นช้อนสั้นนะคะ เพราะว่าง่ายต่อการพกพาค่ะ แนะนำให้เพื่อนๆนะคะนำไปทั้งหมด 2 คันค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสมุดจดเล่มเล็กนะคะ แล้วก็ปากกาค่ะ ยาประจำตัวถ้ามีนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือยากันยุงค่ะ แนะนำให้เป็นแบบสเปรย์นะคะ เพราะว่าสะดวกต่อการใช้งานค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเสื้อกันหนาวค่ะ เสื้อกันหนาวนะคะ จะใช้เป็นเสื้อกันหนาวที่มีอยู่แล้วนะคะ หรือว่าเสื้อกันหนาวของรด.ก็ได้ค่ะ แนะนำให้เป็นโทนเข้มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีเขียว หรือว่าสีน้ำเงินกรมท่าค่ะ ต่อไปนะคะ เสื้อกันฝนค่ะ แนะนำให้เป็นสีเขียวนะคะ เอาไว้เผื่อกรณีฝนตกค่ะ ต่อไปค่ะ เจลแอลกอฮอล์หรือว่าสเปรย์แอลกอฮอล์ก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหน้ากากอนามัยค่ะ แนะนำให้เป็นสีดำนะคะ เพราะว่าที่เขาชนไก่นะคะ มีฝุ่นเยอะค่ะ แต่ถ้าไม่มีหน้ากากอนามัยนะคะ สามารถใช้ผ้าพันคอเป็นผ้าปิดจมูกได้แบบนี้ค่ะ ทางเขาชนไก่นะคะ สามารถนำโทรศัพท์และ power bank ไปได้ค่ะ แต่ว่าทางเขาชนไก่นะคะ จะไม่รับผิดชอบนะคะ หากเกิดกรณีสูญหายหรือว่าชำรุดค่ะ ต่อไปนะคะก็จะแนะนำให้พกเงินสดนะคะ เป็นแบงค์ย่อยไปค่ะ ประมาณ 1,000 บาทนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ บัตรประจำตัวประชาชน บัตรประกันสุขภาพนะคะ แล้วก็บัตรประจำตัวนักศึกษาวิชาทหารค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นที่อุดหูค่ะ เอาไว้สำหรับยิงปืนนะคะ ซึ่งทางเขาชนไก่นะคะ จะมีจำหน่ายค่ะ สามารถไปซื้อที่เขาชนไก่ได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการบรรจุสัมภาระลงเป้สนามนะคะ ซึ่งเป้สนามนะคะ สามารถใช้สีเขียว สีเขียวลายพราง สีน้ำเงินกรมท่า สีเทานะคะ หรือว่าสีดำได้ค่ะ ไม่สามารถใช้เป้แบบแฟชั่นได้นะคะ วิธีการบรรจุสัมภาระนะคะ ก็นำสิ่งที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปในกระเป๋าให้เรียบร้อยก่อนค่ะ และรูดมัดปิดกระเป๋านะคะ เพื่อป้องกันสัมภาระหล่นค่ะ แล้วก็ปิดกระเป๋าค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการบรรจุถุงนอนเข้าไว้ที่กระเป๋าค่ะ ก็จะสามารถบรรจุได้ทั้งหมด 2 แบบนะคะ แบบแรกก็จะเอาไว้ที่ก้นกระเป๋าค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ วิธีที่2นะคะ จะใส่ไว้บริเวณฝากระเป๋าค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ การแต่งกายไปเข้าค่ายรด.นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสาธิตการเตรียมตัวไปเขาชนไก่ค่ะ เราพบกันที่เขาชนไก่ค่ะ